เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกัน แล้วก็ หาอะไรกินตอนเช้านะครับ แต่ร้านที่เรากำลังจะไปอ่ะมันเป็นร้านที่ เน้นมาทางของหวานซะมากกว่า รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีของคาวเว้ย เหมือนคาเฟ่ที่เอาไว้นั่งทำงานนั่งแช่นั่งอะไรนานๆเงี้ยเลยไม่ค่อยมีของคาวเท่าไหร่ ไปซื้อกาแฟก่อน แล้วก็ถ้ามีเมนูอะไรกินๆนะเออเดี๋ยวค่อยกินแล้วกันเนาะ เช้าที่แสนสดใสสิบโมงเรียกว่าเช้าป่ะ <laughs> น้ำเสียงยังไม่ตื่นเลยตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าจะกินอะไร ของหวานก็เออโอเคได้กินแน่ๆวันเนี้ยของหวาน <laughs> ส่วนของคาวเนี่ย กินอะไรดีวะ คือปกติจะทำข้าวกินเองเว้ยช่วงนี้กินคลีนใช่ปะก็เลยจะต้องทำข้าวกินเองแต่ว่า เฮ้ย แต่ว่ามาผิดทางว่ะทุกคนพอเป็นอาหารที่เป็นมื้ออะเราจะหากินข้างนอกก็ต้องเลือกอาหารที่แบบ เออพอกินไหวหน่อยไม่ใช่แบบว่าเออหลุดของหวานแล้วต้องมาหลุดของคาวต่ออย่างงี้ถึงแล้ว ป่ะครับ ถึงแล้วนะครับ ป่ะ เอาเป็นลาเต้เย็นครับไม่ไม่ไม่หวานนะครับ
ไม่หวานเลยนะคะ
แล้วก็ เอา honey butter soufflé ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ อ่าได้กินสักทีรอประมาณ <coughs> รอประมาณสิบกว่านาที <coughs> กินเยอะเกิน <coughs> ชื่อว่าร้าน Brunch นะครับไม่รู้อ่านถูกไหม Brunchy หรือ Brunch น่าจะ Brunch นะ <coughs> โอ้ กาแฟก็ ก็คือกาแฟไม่ได้พิเศษอะไร อันนี้เราสั่งเป็นลาเต้เย็นไม่หวานนะครับซึ่งปกติเรากินไม่หวานนะเอาแต่ก่อนอะกินหวานแต่ว่าตั้งแต่คือเทรนเนอร์เขาไม่ให้กินหวานนะครับ แล้วก็กาแฟจริงๆลาเต้เขาห้ามกินด้วยนะเขาให้เขาให้กินแต่ลาเต้ที่เป็นลาเต้นมถั่วอัลมอนด์ลาเต้นมถั่วถั่วเหลืองอะไรเงี้ยที่มันที่มันเป็นถั่วไขมันดีอะแต่นี้ก็ฝ่าฝืนนะครับ กาแฟเต็มสิบ ให้สักครึ่งหนึ่งห้าครับ นะเจ็ดละกันอืมมันประมาณนี้มันไม่ได้แย่เว้ยคือคือมันอาจจะเป็นสูตรที่ที่เผื่อหวานน่ะมันเป็นสูตรของทางร้านที่อาจจะแบบว่าเอ้ยมันจะต้องกินกับความหวานประมาณนี้ถึงจะอร่อยแต่เราสั่งไม่หวานนะครับมันก็เลยออกมาได้รสตามที่ไม่ใช่ที่ร้านต้องการแล้วก็ว่าร้านไม่ได้เพราะเราสั่งแบบนี้เองนะฮะและนี่คือ this is a pancake souffle อู้ซึ่งที่ร้านนะครับไม่มีช้อนให้เรามีแต่มีดแล้วก็อ่ะหยิบกินเลยละกันเป็นแพนเค้กญี่ปุ่นซูเฟ่แพนเค้กนะฮะฮ่อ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  หอม มี โรสแมรี่อุ้ยโรสแมรี่เขาหอมมากเลยอะเป็นโรสแมรี่สดเหรอ กินลาเต้ไม่หวานแต่ว่ากินซูเฟ่แพนเค้กได้นะครับ โอ้ อืม นุ่มมากเลยอะ แต่ร้านเนี้ยนะบรันช์บอกเลยขนมหวานอร่อยมากเราเคยมาที่เนี่ยสามรอบนะครับไม่ได้ถือว่ามาบ่อยมากแต่ว่าถ้าเทียบกับคาเฟ่ทั้งจังหวัดในเพชรบูรณ์น่ะร้านเนี้ยถือว่าเป็นร้านที่มาบ่อยมากที่สุดแล้วบอกก็เลยขนมหวานอร่อยราคามันค่อนข้างสูงเลยถ้าเทียบกับความอร่อยแล้วอะมัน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 ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเออเขาทำออกมาดีแล้วก็อร่อยจริงแต่กาแฟยังอยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่ร้านนี้ขนมหวานอร่อยแทบทุกอย่างเลยเราสั่งมาสามสี่ห้าอย่างนะอร่อยหมดเลยว่าไปกินไปกินมาอิ่มแล้วเนี่ยนึกออกแล้วว่าของคาวจะกินอะไรดี เราไม่ควรที่จะเลียเนาะ sorry อืมสัมผัสนุ่มแล้วก็ละลายมันมีความหวานแค่จากน้ำผึ้งอ่ะซึ่งโคตรโอเคเต็มสิบนะซูเฟ่นะห้าเรือเก้าชั่วชีวิตเนี่ยไม่เคยกินซูเฟ่ไหนอร่อยเลยจนมาเจอที่นี่ ตอนไปกรุงเทพช่วงที่ซูเฟ่แพนเค้กมันกำลังบูมใช่ป่ะที่พารากอนอ่ะมันจะมีคนต่อแถวเยอะๆซึ่งอันนั้นก็เคยกินแล้วนะอร่อยไหมอร่อยเอออันนั้นก็อร่อยนี่หว่าน่าจะพอๆกับอันนี้เลยแต่อันนั้นมันจะเนื้อมันจะแน่นๆกว่านี้มันจะเนื้อเนื้อฟูอืมซึ่งอันนั้นอ่ะมันมันเย็นแล้วเว้ยมันก็เลยไม่ไม่รู้สึกถึงความ original ของมันอ่ะแต่อันเนี้ยมันอร่อยตรงที่มันมันอุ่นมันนุ่มมันอุ่นมันทำเสร็จใหม่อ่ะทุกคนก็ก็ถือว่าอร่อยอันนี้อร่อยอันนู้นก็ก็โอเคแล้วก็เจ้าดังอีกสามเจ้าที่เราไปกินมาที่กรุงเทพไม่อร่อยเลยสักเจ้าเว้ย ลิ้นเชฟก็เงี้ยไม่อร่อยจนคิดว่าเออหรือกูไม่ชอบซูเฟ่แพนเค้กวะ อิ่ม อิ่มเลย แล้วทีนี้เราจะไปคาเฟ่ร้าน <laughs> คาเฟ่อีกแล้ว แต่มันมันเป็นคาเฟ่ก็จริงแต่มันมีเบอร์เกอร์มีของคาวขายนะครับ สไตล์อเมริกันหน่อยอ่ะเออจะเป็นเบอร์เกอร์ ไม่แน่ใจว่ามีพาสต้าไหม แต่จะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดเราขอเลือกเป็นเบอร์เกอร์แล้วกันวันนี้ เพราะว่าเบอร์เกอร์ก็เราเลือกที่มันเป็นเนื้อเนื้อหน่อยพอครับอิ่ม Let's go. อ่า ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ร้านฟักทองบาร์ใช่อันนี้ไหมนี่ ใช่ไหมวะ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าไปเรามา search ดูก่อนนะครับ <laughs> ร้านเปิดไหมวะ เปิดนะ ร้านบอกว่าเปิดเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู กลัวปิดไปดีกว่า <laughs> ร้านปิดทำไงดีครับ ลอง search ดูก่อนว่ามีร้านไหน น่ากินอีกนะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะกลับบ้านค่อยไปทำข้าวกินเอาที่บ้าน ทำไงดี งั้นเราไปอีกร้านหนึ่ง <laughs> แต่ร้านนี้มันจะเป็นร้านกาแฟที่ ที่ที่เป็น slow bar นะครับ
When the morning's standing at your door, brighter than all mornings come before.
เราจะต้องปิดเพลงก่อนที่จะติดลิขสิทธิ์นะครับ เจอแล้วยังไงเห็นยังคนเขาเยอะอะแต่เราก็จะแบบไปขอเขาถ่ายเหรอ เกรงใจเขาจังเลยนะครับ ชื่อร้านว่าโทโม ดาชิโทโมดาชิเหรอ เออ เดี๋ยวเราจะลองชิมกาแฟนะครับ
ขอเครื่องดื่มเพิ่มอีกไหมครับอ่า
โกโก้พรีเมียมนี่แยกแยกน้ำแข็งได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับ แล้วก็โกโก้พรีเมียมแยกน้ำแข็งแก้วหนึ่งครับ
ได้ครับไอ้ลาเต้ใส่ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เลยครับ
When the day is longer than the night, the road ahead is clear and in the light. Don't be late, my dear. Life won't
อ่า โอ้ Come back แล้วครับ กลับ รถนี่อันนี้แก้วละสี่สิบบาทนะครับของร้านเอ่อโทโมดาชิเราสั่งเหมือนเดิมเป็นลาเต้เย็นไม่หวานนะครับอันนี้รสชาติต่างจากที่ที่กินจากร้านเมื่อกี้มากๆเลยเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีกลิ่นไหม้แล้วก็ขมนะครับจริงๆอ่ะถ้าเราสามารถกินแบบหวานได้อ่ะเหมือนให้ร้านปรุงให้เลยเป็นเป็นหวานปกติของทางร้านเราว่าอร่อยน่าจะอร่อยมากเพราะหวานมันจะทำให้รสขมมันมันมันกลมขึ้นแต่เนี่ยความขมมันจะโดดขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลเว้ยถ้ามีน้ำตาลมันจะโอเคมากไม่ได้ผิดที่ร้านเลยผิดที่เราเพราะเราเป็นคนเลือกกินอย่างนี้เองนะครับแต่ก็มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะชอบอย่างนี้ก็ได้แล้วอีกอันนึงเป็น โกโก้อันนี้จะเอาไว้กินตอนกลางคืนนะครับ ชิมเลยละกันเพราะว่าตอนกลางคืนเราจะไม่ได้ถ่ายแล้วก็นี่ครับทางร้านเขาให้สเปรย์ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ ดีเลยแถมมาให้ด้วยน่ารักจังขอบคุณครับ ทุกคนสามารถมาทานได้นะถ้าทุกคนหาชื่อร้านไม่เจอ search ชื่อร้านไม่เจอก็ให้ search เป็นโรงเรียนบ้านเสดียงอยู่ตรงข้ามเลยนะครับคือ search มาโรงเรียนบ้านเสดียงปุ๊บเจอร้านเลยเป็นร้านเล็กๆ slow bar มีที่ให้นั่งด้วยนะครับสี่โต๊ะคนเข้าเรื่อยๆแปลว่าร้านนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะเจ้าของร้านพนักงานในร้านทุกคนพูดดีมากมีจิตบริการสูงมากนะครับโกโก้ เย่ อู้แก้วต่างจากเมื่อกี้นะฮะอันนี้เป็นโกโก้พรีเมียมนะครับตอนแรกนึกว่าจะเอาไปกินทีหลังไงแต่ก็เออลืมว่าทำคลิปอยู่ ว้าว อื้อหือกลิ่นแรงมาก ทำไมโกโก้มันหอมขนาดนี้ สมชื่อพรีเมียมโกโก้ไม่เคยกินโกโก้อย่างเงี้ย ทุกครั้งที่ดูดเข้าไปอ่ะมันจะมีคำว่าโกโก้โกโก้โกโก้มันคือโกโก้อ่ะเนื้อมันจะไม่ไม่ใสไม่ใช่โกโก้ละลายน้ำแต่เป็นโกโก้ที่ข้นมีความหนืดหวานหวานน้อยหวานไม่เยอะเข้มข้นเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือโกโก้เอออร่อยมาลองนะครับโกโก้พรีเมียมสี่สิบบาทเองอร่อยอร่อยมากแต่เรากินเยอะไม่ได้เราก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะอร่อย <laughs> อร่อย พี่มีเวลาเล่นแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าพี่ถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่ไปทำข้าวไหว้พระต่างๆ แป๊บนึงพี่ไม่มีปืน ก็แตกก็แตก เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ตรวจเขาไปไปตรวจเราเป็นหน้าใครก็ไม่รู้
In this moment, I cannot say what's wrong or right. It's not hard to fool me, 'cause I'm addicted to the good life. Yeah, lead the way, I follow. No need to say where we are heading now. I follow to the edge of it all. To the edge of it all.
ดูสภาพตอนนี้สิครับ ตอนนี้มายืดขาก่อน มีวันหนึ่งอะเล่นขาไปแล้วรู้สึกว่าโหแม่งตึงมาก ตึงจนฉีกขาไม่ได้เลยอะก็เลย เออขอแวะยืด สักหนึ่งบทเพลงเราค่อยไปเดินกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ หมดแรงวันนี้หมดแรงข้าวต้ม หมดแรงแบบโอ้โหหมดแรงทำไมวันนี้ทำอะไรหลายอย่างจังเราไปทำอะไรมา กินกาแฟ กินขนมหวาน กินข้าว ตามด้วยการออกกำลังกายนะครับผม เดี๋ยวกลับไปก็คือการถ่ายคลิปแล้วก็เอ้ยการตัดคลิปแล้วก็นอนเออวันนี้ก็ครบถ้วนทุกอย่างแล้วไปแล้วนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ไม่กดติดตามกดติดตามไปด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไปด้วยนะครับ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย